น้ำแรง เนี่ยเราก็ที่มี ก้อนหินอยู่ตรงกลางก็นึกถึง คำโบราณบท กล่อมลูกของชาวภาคใต้ที่บอกว่ามะพร้าวนาฬิเก มะพร้าวนาฬิเกต้นเดียวโนเนกลางทะเลขี้ผึ้งฝนตกไม่ต้องฟ้าร้องไม่ถึงกลางทะเลขี้ผึ้งถึงได้แต่ผู้พ้นบุญเอ่ยเนี่ย น้ำแรง มะพร้าวนาฬิเกต้นเดียวในกลางทะเลนั่นก็คือความตั้งมั่นของกองหิน กระแสโลก กระแสทุกอย่าง กระแสน้ำก็แรงกระแสลมก็แรงกระแสโลกทุกอย่างต้องแรงอยู่แล้วแหละเนี่ยแต่ถ้าจิตไม่ตั้งมั่นก็ต้องถูกพัดแน่นอน เนี่ยแรงขนาดเนี้ย ถ้าก้อนหิน ไม่ปักลงไปลึกแล้วก็ไม่มีฐานรากที่มั่นคงนะก็ต้องถูกพัดพาไปแน่นอนเลยอย่างเงี้ย แต่นี่ก็หินก็ตั้งอยู่อย่างนี้ การตั้งของหินไม่ได้มีเจตนาที่จะขวางน้ำนะ ไม่ได้มีเจตนาจะขวางน้ำเขาก็ตั้งเขาอยู่อย่างนั้นปกติเช่นฝึกสติฝึกสมาธิเนี่ยก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะไปต้านที่จะไปฝืนอะไรไม่ใช่แต่เห็นว่านะสติสมาธิเนี่ยเป็นกุศล เห็นว่าสติสมาธิเนี่ยเป็นกุศลก็เลยเจริญกุศลไง แต่ว่าไม่ได้มีความหมายใจที่จะไปฆ่าที่จะไปต้านที่จะไปฝืนกระแสโลกเพื่อที่จะไม่ไหลไปตามโลกอันนี้มันฝ่ายเนกาทีฟฝ่ายลบไงแต่เห็นว่าเนี่ยเป็นกุศลความรู้สึกยังเป็นบวกก็มีปัญญาประกอบไง เราก็ฝึกให้จิตตั้งมั่นขึ้นมาพอตั้งมั่นเสร็จกระแสน้ำกระแสลมกระแสโลกโลกธรรมทั้งหลายก็พัดพาไม่ได้ก็เป็นปกติ ก็อยู่ด้วยกันได้เนี่ยอยู่กับโลกได้แต่มีธรรมอ่ะมีธรรมคู่กับโลกอ่ะไม่ไหลไปตามโลก ไม่หลงโลกไม่ขวางโลก ไม่ได้ต้านโลก แต่ก็อยู่อย่างนี้แหละ แต่โลกก็ทำอะไรไม่ได้แล้วก็ไม่ได้ไปทำอะไรโลกนะที่สำคัญนะ ไม่ได้ไปทำอะไรโลกด้วยแล้วโลกก็ทำอะไรไม่ได้ปัจจุบันโลกกับธรรมอยู่ด้วยกัน ต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างทำหน้าที่ของตนอย่างนี้ก็คือเป็นสันติภาพ สันติภาพแล้ว เน้นอย่างหนึ่งก็คือว่าจิตตั้งมั่น เราเห็นว่าการฝึกให้จิตตั้งมั่นเช่นสติสมาธิเป็นกุศลเป็นสิ่งที่ควรเจริญ เช่นถ้าอยากให้คนมายืนอยู่บนนี้ แม้แต่เขาสร้างขึ้นมาเนี่ยเขาก็ตอกลงไปลงไปให้มันเสถียรให้มันถาวร ไม่ได้หมายว่าจะไปต้านลงต้านนั้นแต่เพื่อให้มันมั่นคงถาวรเสถียร เท่านี้แหละ น้ำก็แรงกระแสโลกก็แรงแรงกว่านี้อีก อันนี้ก็ได้ธรรมะจากโลกจากธรรมชาติซึ่งมาอยู่ตรงนี้มันเห็นชัดเนี่ย ก็เลยว่าพูดยกให้เป็นธรรมะ ไปเรือลำหนึ่งลอย ล่องลอยมารอแล้ว เรือมารอแล้วต้องไปแล้ว